สวัสดีค่ะทุกๆคน หลังจากที่คุณยายของเราได้นำกาบมะพร้าวสับมาคลุมหน้าดินค่ะ เพื่อให้หน้าดินเขามีความชื้นค่ะ เมื่อหน้าดินมีความชื้นก็จะช่วยในการแตกรากค่ะ และเราได้นำน้ำจุลินทรีย์มาลดต้นบอนสีต่างๆค่ะ น้ำจุลินทรีย์เขาจะมาช่วยย่อยดินค่ะ จะทำให้ดินร่วนซุยค่ะ เมื่อดินร่วนซุย เวลาที่เรารดน้ำต่างๆ เขาก็สามารถดูดซึมได้ดีค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ต้นบอนสีต่างๆ เขาก็จะมีความงามขึ้นมาเลยค่ะ เขาจะเริ่มแทงใบและแทงหลอดขึ้นมาค่ะ อาจจะมีบางต้น บางกระถางที่ยังไม่แทงขึ้นมาค่ะ แต่เขาค่อยๆจะแทงหลอดขึ้นมาค่ะ การที่เรานำกาบมะพร้าวสับมาคลุมหน้าดิน เพื่อให้เขามีความชื้น และเราได้นำน้ำจุลินทรีย์มาลดให้เขา เพื่อจะกระตุ้นในการแตกราก และทำให้ดินร่วนซุยค่ะ การใช้2อย่างนี้ก็ทำให้เขาฟื้นตัวได้ไวค่ะ จากบอนสีที่มีอาการพักหัว ทิ้งใบ ใบซีด ใบเหลือง และไม่เจริญเติบโตค่ะ ถ้าเราใช้2สิ่งนี้มาใส่และมาคลุมหน้าดินให้เขา เขาก็จะฟื้นตัวได้ไวแบบนี้เลยค่ะสิ่งแรกที่เราสังเกตเวลาที่เขาแทงใบหรือแทงหลอดขึ้นมา เขาก็จะมีหลอดที่แข็งแรงค่ะ และเขาได้กัดสีออกมาค่ะ สีของเขาจะมีความเข้มและชัดมากๆเลยค่ะถ้าเราปลูกต้นบอนสีต่างๆ เมื่อเขามีอาการทิ้งใบ เราควรจะหากาบมะพร้าวมาคลุมหน้าดิน ถ้าเราไม่มีกาบมะพร้าวสับ เราจะใช้ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำก็ได้ค่ะ หรือใบมะขามตากแห้งมาคลุมหน้าดินก็ได้ค่ะ เพื่อจะให้เขามีความชื้นค่ะ เมื่อหน้าดินมีความชื้น รากของเขาก็จะแตกออกมาเร็วค่ะ และเรานำน้ำจุลินทรีย์มาเป็นตัวเสริม ช่วยให้การกระตุ้นรากของเขาดีขึ้นไปอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะน้ำจุลินทรีย์เขาจะมาช่วยย่อยดินค่ะ ทำให้ดินร่วนซุยค่ะ เมื่อดินร่วนซุยเวลาที่เรารดน้ำหรือให้ฮอร์โมนต่างๆ เขาก็สามารถดูดซึมสารอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้น ราก หน่อ และใบค่ะ บอนสีต่างๆที่เรานำกาบมะพร้าวสับและน้ำจุลินทรีย์มากระตุ้นในการแตกใบ แตกหลอด และแตกหน่อของเขาค่ะ เวลาที่เขาแตกหน่อออกมา หน่อของเขาก็จะมีความแข็งแรง และใบจะมีความสมบูรณ์ค่ะ ใบสด ใบสวยค่ะ สูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งค่ะ ที่อยากให้เพื่อนๆลองทำใช้ค่ะ รับรองว่าทำใช้ได้ผลมากค่ะ นำกาบมะพร้าวสับมาคลุมหน้าดินและใช้ฮอร์โมนจุลินทรีย์ต่างๆมาลดเพื่อเป็นการกระตุ้นราก เร่งให้เขาแตกหลอดค่ะ หลอดที่แตกมาเขาก็จะมีความสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ นอกจากต้นของเขามีความสมบูรณ์ เขายังต้นแข็งแรงกัดสีสวย ขอบคุณค่ะที่มารับชมคลิปนี้ สวัสดีค่ะ